มาทัวร์นะครับกำลังจะเข้าไปใน San Siro Stadium ทัวร์เข้าไปใน stadium ของ AC มิลาน ทีมทีมทีมที่เชียร์อันดับสองรองจากเรอัลมาดริด
อันนี้เป็นด้านในของสนามซานซิโร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จัดไว้สำหรับแถลงข่าวนะครับหลังแข่งของนักเตะแล้วก็โค้ชนะครับด้านในสนามซานซิโร่นะครับ ส่วนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่ห้องแต่งตัวของนักเตะ AC มิลาน
ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปห้องแต่งตัวของ AC มิลานนะครับ ห้องแต่งตัวที่นักเตะจริงๆใช้นะครับ เวลาแข่งขัน
Io voglio quello Super Teo. Super Teo, veniamo subito.
นี่เป็นห้องแต่งตัวของมิลานนะ นี่ครับเบอร์สิบเตโอเฮอร์นันเดส ลาเฟลเลานะครับ ก็นั่นก็บาฮิมดีอาสนะทาตานูซูลู ซิมอง ซิมองเคีย นี่ครับ ท่านโอ๊ตนะ
อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องแต่งตัวของจริงนะครับของนักเตะ AC มิลานนะครับ อันนี้ผมเลือกนั่งที่ที่นั่งของทีโอเอร์นันเดสนะครับอดีตนักเตะเรอัลมาดริด
ก็กำลังเดินเข้าสนามซานซิโร่นะครับ ถ้าเป็นนักเตะก็กำลังจะวิ่งลงสู่สนามนะครับ ก็ยังไม่รู้เป็นยังไงนะครับ นี่เป็นอุโมงค์ทางที่จะไปสนามซานซิโร่นะ ไปเหยียบหญ้าของจริง ใช่เปล่าไม่รู้ โค้ชวันนี้ยิงไหม
ยิงครับวันนี้เจ็ดลูกเลย
ใช่เปล่าไม่รู้นะฟังไม่ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยออกด้วย
ส่วนอันนี้เป็นอุโมงค์ที่นักเตะกำลังจะเดินออกสู่สนามซานซิโร่
ออกมาจากอุโมงค์นะครับ โอ้ของจริง สนามของจริง โอ้ไม่ให้ไม่ให้ไปเหยียบสนามหญ้าข้างใน โอ้โหจ่ายมาตั้งแพง <laughs> นี่มาอยู่ในสนามซานซิโร่นะครับ เอซีมิลานของแท้ มิลานจะแข่งพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์